วันนี้จุฬาราชมนตรีประกาศเห็นดวงจันทร์ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ในการเริ่มถือศีลอดในเดือนรอมฎอนสำหรับคนมุสลิมในไทยทั่วประเทศนะคะ และก็เช่นเดียวกับคนมุสลิมทั่วโลกที่เดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนรอมฎอน แต่ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า แนวทางในการปฏิบัติตัวในช่วงถือศีลอดก็อาจจะแตกต่างออกไป มีมาตรการที่จะต้องทำความเข้าใจ เพื่อที่จะต้องคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
เดือนรอมฎอน เดือนสำคัญของชาวมุสลิมทั่วโลก ไม่เพียงการถือศีลอดด้วยการงดรับประทานอาหารและน้ำตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตก ยังรวมถึงการปฏิบัติศาสนกิจต่างๆ เช่นการร่วมละหมาดในช่วงเวลาค่ำ การบริจาคอาหารและละศีลอดร่วมกัน ท่ามกลางสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า หลายประเทศบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์อย่างเข้มข้น บรรยากาศเดือนรอมฎอนในปีนี้อาจจะต่างออกไป ซาอุดิอาระเบียประกาศปรับเวลาเคอร์ฟิวจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ประชาชนสามารถออกมาซื้อของจำเป็นได้ระหว่าง เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา แต่ยังคงมาตรการระยะห่างทางสังคม แม้การละหมาดในช่วงค่ำเดือนรอมฎอนยังคงมีอยู่ในสองมัสยิดหลักในนครมักกะฮ์และมะดีนะห์ แต่ห้ามประชาชนเข้าไปในมัสยิด เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ขณะที่มัสยิดอื่นๆในซาอุดิอาระเบียยังคงปิดต่อเนื่อง ผู้ประกาศอาซานเรียกให้คนไปละหมาดประจำมัสยิดอัลฮารอม ระบุว่ารู้สึกเศร้าใจ เพราะตั้งแต่ทำหน้าที่มาไม่เคยที่อัลฮารอมจะไร้ผู้คน ดาเนียมูราดชาวซีเรียที่อาศัยในเมืองริยาดซาอุดิอาระเบีย ระบุว่าปกติหลังละศีลอดจะไปร่วมละหมาดช่วงค่ำที่มัสยิด ขณะนี้มัสยิดทุกแห่งปิด และหลังเสียงอาซานจะมีประกาศย้ำให้ประชาชนละหมาดที่บ้าน เธอระบุว่าในเดือนรอมฎอน ปกติครอบครัวจะร่วมกิจกรรมบริจาคอาหารละศีลอด แต่ปีนี้ไม่สามารถทำได้
أكيد من أشهر من أكثر الأشهر اللي مرقت علينا حزن. يعني توقعنا إنه هالأزمة تكون أسابيع قليلة، بس للأسف مدت يعني، وما بنعرف إمتى ممكن أنها تنتهي.
เมืองไคโรอียิปต์ ประชาชนเตรียมซื้อของสำหรับช่วงถือศีลอด กระทรวงศาสนาอียิปต์ประกาศห้ามกิจกรรมการเลี้ยงอาหารละศีลอดร่วมกัน และปิดมัสยิดทุกแห่งให้ประชาชนละหมาดที่บ้าน แม้ปีนี้ที่อียิปต์จะไม่เห็นภาพการแจกอาหารและร่วมละศีลอดกับคนแปลกหน้า แต่ประชาชนบางส่วนวางแผนร่วมละศีลอดผ่านออนไลน์ ปากีสถานเปิดให้มีการละหมาดร่วมกันในมัสยิด แต่ผู้เข้าร่วมการละหมาดต้องเว้นระยะห่าง สอง เมตร วันอังคารที่ผ่านมา ปากีสถานพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากกว่า เจ็ดร้อย คนในวันเดียว ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในปากีสถานเกิน หนึ่งหมื่น คน และมีผู้เสียชีวิตมากกว่า สองร้อย คน แพทย์อาวุโสของปากีสถานเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและผู้นำศาสนาแก้ไขคำตัดสินเปิดมัสยิดช่วงรอมฎอน ย้ำว่าการเดินหน้าเปิดมัสยิดอาจจะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขยายตัว และระบบสุขภาพของประเทศไม่สามารถรองรับได้ อินโดนีเซีย ประเทศที่มีประชากรนับถือศาสนาอิสลามมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
Pada minggu yang lalu,
ต้น สัปดาห์ที่ผ่านมา
pada rapat hari ini saya ingin
ประธานาธิบดีโจโก วิโดโดประกาศมาตรการห้ามประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงรอมฎอน
menyampaikan juga bahwa
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ยังมีคำสั่งห้ามปฏิบัติศาสนกิจเป็นกลุ่มใหญ่หรือในมัสยิด และเลื่อนวันหยุดหลังสิ้นสุดการถือศีลอดไปเป็นปลายเดือนธันวาคม ร้านค้าต่างๆยังคงปิดต่อเนื่อง เหลือเพียงร้านขายอาหารและสินค้าจำเป็น ผู้ค้าในตลาดกรุงจาการ์ตาระบุว่าปกติก่อนเข้าสู่การถือศีลอดเป็นช่วงที่ยอดขายสูงมาก แต่ท่ามกลางสถานการณ์การระบาดจำนวนผู้ซื้อลดลงอย่างมาก มาเลเซียเดินหน้ามาตรการเข้มข้นช่วงเดือนรอมฎอน มัสยิดทั่วประเทศปิดและให้ประชาชนละหมาดที่บ้าน ออกมาตรการห้ามเดินทางกลับภูมิลำเนา งดการจัดเลี้ยงละศีลอด และงดการจัดตลาดนัดทุกรูปแบบ อนุญาตเฉพาะซื้อสินค้าออนไลน์และบริการจัดส่งอาหารเท่านั้น สำหรับไทยดำเนินมาตรการที่คล้ายกัน ให้งดปฏิบัติศาสนกิจเป็นกลุ่มใหญ่หรือในมัสยิด และงดการจัดเลี้ยงอาหารละศีลอด แต่ให้ใช้การจัดอาหารปรุงสุกแยกภาชนะเพื่อแจกจ่าย ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน